เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota altis ปี ศูนย์ห้า เครื่องเกียร์ดี บอดี้สวย สีสันก็ยังโอเคครับ ยังเงางาม อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างตามอายุนะครับแต่ไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบาย สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน รถก็ยังสวยนะครับ เล่มเอกสารมีครบนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นี้เล่มครบ เกียร์ออโต้ด้วยครับ กระจกไฟฟ้าคุ้มๆเลยทีเดียว เบาะสวยครับ เบาะหนังดำ ไม่ขาดไม่โทรมทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เบาะไม่โทรม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เกียร์ออโต้เล่มครบ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ห้องเครื่องก็ยังโอเคครับ เดิมๆ สมบูรณ์ครบ รูน็อตยังกลม ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบครับ ยังโอเค สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ